สร็จเรียบร้อยดูหน้าตา ลาบข้าวเหนียววันนี้โอ้โหข้าวเหนียวร้อนๆตักเลยมาแล้ว อาจารย์โดเรมอนเพิ่งกลับมาเหงื่อยัง <laughs> หยดติ้งๆอยู่เลย ได้กินแน่นอนนะครับ รสเด็ดลาบรสเด็ด
เอา
มากินด้วยกันครับผม
เดี๋ยวพ่อ
เมนูวันนี้นะครับลาบเนื้ออันนี้เราไม่ได้ย่างฟืนย่างไฟนะครับเราย่างโดยใช้กระทะนะครับใช้แก๊ส ย่างแล้วก็จะมาหั่นแล้วก็มารวนอีกทีนึง นะครับแล้วก็ปล่อยให้ไว้ให้เย็น เดี๋ยวค่อยมาทำลาบนะครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมพรานบ้านๆนะครับวันนี้พรานบ้านก็ว่างจากภารกิจนะครับ เพิ่งออกจากเวรจากยามนะยามเย็นๆโอกาสดีๆนะครับวันนี้เราได้เนื้อมานะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเดี๋ยวก็จะมาทำลาบนะครับอันนี้เราเราไม่ได้ย่างน้ำตกนะครับอันนี้เราคั่วแบบกระทะนะครับเอาใส่กระทะแล้วก็ใช้แก๊สนะครับเป็นเหมือนย่างเหมือนเราย่างบาร์บีคิวประมาณนี้นะครับย่างเอาเดี๋ยวก็จะมาหั่นทำลาบเหมือนกันนะครับวันนี้ก็อยู่ว่างๆนะครับเพิ่งออกจากภารกิจวันนี้ได้เมนูเด็ดๆนะครับทำลาบเนื้อแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะครับข้าวเหนียวเพิ่งแช่นะเพิ่งได้เข้ามาช่วงเย็นๆนะครับได้ข้าวเหนียวมาช่วงเย็นๆก็เลยมาแช่ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหั่นเลยนะ ยังร้อนอยู่เลยนะครับสดๆใหม่ๆเลย เนื้อของวันนี้นะครับ เห็นไหม ก็เหมือนเราทำย่างน้ำตกนะครับแต่อันนี้เราจะ ใช้ย่างแบบเอากระทะย่างนะครับ เขาจะมีรสชาติหอมๆหน่อยแต่ว่าในกระทะเราใส่น้ำมันนิดนึงนะครับรอบๆเพื่อ ไม่ให้เนื้อติดนะครับไม่ให้เนื้อติดกระทะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะหั่นหั่นให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ผ่านบ้านหั่นเสร็จก็ไปรวนนะครับ รวนเนื้อ รวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอให้เย็นก่อนเห็นไหมยังร้อนๆอยู่เลยเดี๋ยวค่อยมาทำลาบนะครับอันนี้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวก็นึ่งแล้ววันนี้ ได้กินแน่นอนนะครับข้าวเหนียวนึ่ง ลาบเนื้อข้าวเหนียวนะครับ
โดนนะ
มาแล้วอาจารย์อ้วนของเราหัวหน้าใจแอน จะมาใส่อาจารย์อ้วน <laughs> รออาจารย์อ้วนคนเดียวนะครับ ไปปฏิบัติภารกิจเพิ่งมาวันนี้
จะเฝ้าสนามฟุตบอล
โดราเอมอนของเรา นะนะครับเรียบร้อยทีนี้หัวหน้าอ้วนหรือว่า โดเรมอนนะครับกลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงเลยทีนี้นี่เรารวนเรียบร้อยนะครับปล่อยไว้ให้เย็นเดี๋ยวชิมก่อน อืมทำไมเราถึงชิมก่อนนะครับเราจะได้รู้รสชาตินะครับว่าเป็นยังไงนะในการปรุง โอเคนี้ใส่เลยอันนี้ อุปกรณ์นะครับอันนี้เราใช้หัวหอมนะครับแล้วก็พริกสด อันนี้ ผักชีฝรั่งนะครับข้าวเหนียวเราก็นึ่งเรียบร้อย ใหม่ๆเลยใส่ไปเลยนะครับทีนี้ ชูรสชูรสชูรส นี่ครับครัว บ้านๆของเรา กินง่ายอยู่ง่ายอันนี้พริกป่นพริกป่นโอ้โหพริกป่น จากพี่ๆนะครับอันนี้เขาบดมา ใส่ไปเลยพริกป่น จวด ข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่เด็ด ดีกว่าข้าวคั่ว อันนี้ อันนี้เป็นดีนะครับดีที่เราดองน้ำปลาไว้นะ เราไม่ต้อง นำไว้แล้วนะครับเก็บไว้กินได้นานโอเคใส่ไปเลย ดีบัว แล้วก็ น้ำปลานะครับ คนเลยทีนี้ คนให้เข้าเครื่อง เห็นไหมอร่อยแน่นอนนะครับฝั่งนู้นจามแล้ว สูตรเด็ดนะครับ มันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับคนเคยทำเคยชิมเคยกิน เห็นไหม อร่อยชิม แก้ว พอได้ที่แล้วใส่ไปเลยวับ หอมพวก สดหอมนะ หวาน สุดยอดนะครับเรียบร้อยนะอันนี้คือ อาหารอีสานนะครับทำลาบแบบง่ายๆเลยนะเรารวนเสร็จเดี๋ยวชิมข้าวเหนียวข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวใหม่ๆนะครับ แช่ใหม่หอม ดูขาวจั๊วะเลย ชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อน เอาจิ้มกับข้าวเหนียวเลย อืม โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยกินกับเพื่อน อร่อย สุดเด็ด
หลายแบบแท้
โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยดูหน้าตา ลาบข้าวเหนียววันนี้โอ้โหข้าวเหนียวร้อน ตักเลยมาแล้ว อาจารย์โดเรมอนเพิ่งกลับมาเหงื่อยัง <laughs> หยดติ้งๆอยู่เลย ได้กินแน่นอนนะครับ รสเด็ดลาบรสเด็ด
เอาเดียวพ่อบ่
มากินด้วยกันครับผม
เดี๋ยวพ่อ